อืม มันคนเดียวเลยนี่ แล้วแล้วไปเหียอืมหืม ที่ครับพี่น้องจ๋า ห้องช่างตั้งแต่สงกรานต์ละปีใหม่หายแซบครับพี่น้องจ๋าถ้าจะมากับโควิดไปกับโควิดก็ดีเหมือนกันฮะพี่น้อง บ่มากับไปยังแปลงคนเดียวก็ได้ แต่คืนนี่มีตะขาบโผล่มาแล้วแฮนี่บางเตื้อแมงแมงป่องเหียกลับจโลนู่นเมื่อก่อนอยู่ในเวียงครับพี่น้องจ๋างูสดปะดงูหลามงูเหลือมนี่นะนี่พี่น้องมันเป็นโถรุ่นเก่าครับต้องแปลงกันใหม่ครับพี่น้องจ๋าผมซื้อมาละโถส้วมเดี๋ยวก่อน สองพันปลายก็โอเคแล้วกันเดี๋ยวแปลงคนเดียวกระเบื้องกระปอมีอยู่ยัดไปตามท่านเอ็นดูครับพี่น้องจ๋า บ้านเมืองเฮา ไอ้ไอ้สิทธิ์ไอ้มาชนะนี่นะหายเฮามาได้อย่างสักอย่างแล้วพี่น้องเฮ้ยเอ็นดูละอ่อนเนาะสู้ๆกันครับลูกเต้าหล่อหลานต้องใจหนี้กันเบ้อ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 หมดแล้วตอนเนี้ย โควิดเนี่ยมาใจหมู่เฮาแล้วครับหมู่ฮันละ ไอ้ห่าเอ้ยกล้าจะแตะคนเฒ่ารังแกละอ่อนนี่นะเป็นกำลังใจให้น้องๆเนอะ เข้าใจครับเข้าใจว่ามันมีปัญหามันเป็นปัญหาแตะๆ เฮ้ยหมูจะอู้จะได้ เครียดเอ็นดูสงสารน้องๆละอ่อนเปิ้ล